เอกพันธ์จันตการเจอฉกหรือเปล่าฉกได้ครับเอาครับกากหมามาแล้วสิบสี่โยกแล้วเทิร์นเดินหน้ายิงเรียบร้อย ภูมินไกรทัศน์ และคู่เอกสุดๆวันนี้ครับคู่ไฮไลท์ครับคู่ที่สี่ครับ เริ่มครึ่งแรกครับยี่สิบนาทีโดยประมาณ เอาครับบอลนี้จบอย่างไรครับคู่แรกนี่ติดไปห้านะครับถึงดีการจุดโทษครับเอกกับตันแปะอยู่ที่เบอร์หกครับโยกขึ้นไปครับนมกากหมามาแววโย โยยตัดได้เดินหน้าสิทธิ์หลวงตะชัยฝากทางขวาเปิดเป็นทางแล้วปังมา ยิงไม่ได้จะฉกไปนะครับจากกากหมาโยกซ้ายเทินขึ้นดูดบอลขึ้นจับ เปี้ยงขึ้น ขึ้นเปี้ยงโฮเท เอกพันธ์จันตการเจอฉกหรือเปล่าฉกได้ครับเอาครับกากหมามาแล้วสิบสี่โยกแล้วเทิร์นเดินหน้ายิงเรียบร้อย ภูมินไกรทัศน์กับตันแปะครับ ซัดลูกนี้ครับหนีมือประตูครับมาคาโยกขึ้นมาใหม่ครับจังหวะเปิดของชนะชิดวันพาแล้วยิงเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห ยังตัดขึ้นมา ชนะโชติโยกกลับมาทางซ้ายพิทักษ์ชัยยิงเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาแววกากหมา ยิงใหญ่ เคลียร์เรียบร้อย แปะแต่มาเชื่อมสวยๆยังไม่ออกบอลจังหวะแรกครับหนุ่มกากหมาครับแล้วเดินหน้าท้าดวลขึ้นไปซ้ายส่งแล้วเย้ยสกัดเข้าประตูตัวเอง เอาครับออสก็ออสยิงเย้ยยัดไปหน้ากรอบประตูแล้วยิงข้อซ้ายหลุดครับแตะทน เนื้อแหวกโอ้โห จังหวะนี้ครับจุดโทษ ปั้งเรียบร้อย นักเตะจากทีมงานกากหมาดูจังหวะนี้ครับธนพัฒน์จัดให้ยิงของโอ้โห เรียบร้อย ยิงเสร็จออกเลยครับเอกภาพแย่มากเบอร์สามโนแกะขึ้นมาช้าๆดูการตะลุยลูกนี้สวยงามแหวกมาตรงกลางสามเหลี่ยมมีตัวเชื่อมดูครับเปิดยัดหน้ากรอบเปี้ยงโอ้โห โอ้ยครับตัดบอลบุกขึ้นมาครับภูมินไก่ทัดต่อมาแล้วยิงฝากแปะยกโอ้โห วรพจน์สมสร้างกากหมาเอกกับตะแปะดูออสการ์ตะลุยเปิดแล้วหลุดโคงเรียบร้อยโอ้ยไม่ได้ อะไรครับเนี่ยจังหวะแรกดึงช้าครับมานพมานพแทงต่อหลุดครับผู้มินยิงเรียบร้อย เรียบร้อย ลูกที่ห้าครับ จากเบอร์สิบสี่ครับตำแหน่งปีกซ้ายครับภูมินยังไม่ไปครับโดนเจ้าภูมินครับไกรทัศน์โยกโยกภูมินแตะไปภูมินแตะดอกได้เย้ เรียบร้อยเอาความเร็วไม่อยู่ครับวิงแบ็กซ้ายอย่างภูมินไกรทัศน์ครับ โอ้โหอย่าท้ออย่าคออย่าเหี่ยวพิทักษ์พงษ์มาแล้วซ้ายยิง ทำไงยามกลับมาอีกครั้งครับเติมมายิงไม่ยิงยิงปั่นของใหญ่ เจ้ามิงชาคิดครับไล่มาเป็นสามหกครับผลักแกะกันอยู่ครับหน้ากรอบประตูยังตัดได้มาแล้วเอาครับมาแล้วเดินหน้าขึ้นมามานพกิตติพิรุณมานพเทิร์นมานพยิงขึ้นโมโห ภูมินไก่ทัด ภูมินออกครับสิบสี่ออกครับภูมินไก่ทัดครับโอ้โหนี่ยิงแฮตทริกไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วทางด้านซ้ายเอาครับดูครับกากหมายิงกะยิงไส้แตกสีฝากตรงกลางเอาครับมานพแวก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 หลุดยิงโอ้ยอะไรจะแม่นขาขนาดนั้นยังปิดกล่องไม่ได้เกมยังไม่โอเวอร์เอาครับชาคิดโยกให้กับสิทธิ์ดุษชัยอย่าท้ออย่าหออย่าเหี่ยวมาแล้วดูแล้วบอลหลุดหมุนชิดชาโอ้โห ฉกเรียบบังแกะขึ้นมาโอ้โหแกะดีครับยังไม่แบกของบอล และแอคชั่นสุดท้ายจากผู้ตัดสินครับบุญทรงประชุนลักษ์หมดเวลาการแข่งขันครับ ทั้งสองทีมครับจับไม้จับมือครับ ยังไม่มีทีมใดตกรอบนะครับเหลือน่าสำคัญจริงๆครับศิษย์หลวงตาชัยครับเอ็กซ์จากต้นมับขาครับยินดีกับทีมที่ชนะนะครับ กากหมาเอ็กซ์กับตันแป๊ะ